สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ถ่ายได้เมื่อเย็นนี้นะคะ ของวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ เป็นมนต์ดำนะคะ ที่เขาเอามาราดตามถนน น่าจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วราดมากกว่านะคะ ก็คงใส่ขวดหรือใส่ถุงมา แล้วก็ ราดหรือโรยตามถนนเป็นเส้นสีขาวๆนะคะ อ่า เป็นน้ำที่เขาลงด้วยอาคม แล้วก็ทำให้ป่วยไม่มีสาเหตุนะคะ ตรงนี้อยู่ อ่า ใกล้ๆกับ อ่า โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ เขาก็จะราด ก็โทรจิตถามว่าอันนี้คืออะไร ประกาศเขตอะไร เพราะว่า เอ่อ เป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่นะคะ ก็ถ้าท่านเข้ามาอาศัยอยู่เราไม่ว่านะคะ เราขอร้องนะคะ ว่าอย่าทำร้ายคนไทยนะคะ ถ้าฟังเพลงพุ่มพวงก็คงจะรู้ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่อีกได้ ท่านอยู่ได้อีกนานทุนนะคะ สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ นะคะ เคารพด้วยอย่าทำร้ายคนไทยนะคะ อันนี้คือเป็นการทำมนต์ดำคุณไสย ให้เจ็บป่วยหาไม่เจอ นึกออกไหมคะ ของเขาทำแล้วเขามีของกัน แต่ของเราไม่รู้ไงคะ สัมผัสไปผ่านไปเจ็บปวด ปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ เมื่อย ปวดหัว เครียด อ่า แน่นหายใจไม่ออก แล้วก็ อ่า ท้องอืดท้องบวม หลายๆอย่างนะคะ หรือว่าหงุดหงิดนะคะ หลายๆ หลายๆอย่างนะคะ ที่เขาทำ แล้วก็อันนี้ก็ทำให้ป่วยทำไม ข้อที่หนึ่ง เมื่อป่วยแล้วคุณต้องหยุดงาน เสียงาน หยุดขายของนะคะ การตลาด แล้วก็ ถ้าเป็นเด็กเราก็ต้องดูแลใช่ไหม ขออนุญาตนะคะ เป็นวิทยาทาน เป็นธรรมทาน อย่าเอาเวรเอากรรมกับหนูนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกัน แล้วเมื่อเราต้องไปโรงพยาบาล การเงินเราตกใช่ไหมคะ แล้วเราเจ็บป่วยเราต้องหาเงินมารักษาพยาบาล นี่คือจุดหนึ่งที่การ อ่า เขาเรียกว่าการโจมตี ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย เขาจะใช้อาวุธสงคราม อาวุธ นะคะ แต่ของประเทศไทยเนี่ยเราจะโดนเป็นมนต์ดำ ก็แปลกนะ เพราะประเทศไทยเนี่ยมีศาสนาพุทธ มีการสวดมนต์ การแผ่เมตตาอยู่แล้ว ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อย่าทำร้ายกันเลยนะคะ อยู่แล้วก็ อ่า เป็นการทำให้กำลัง ของคนเราถอยลง แล้วคนไทยก็ อ่า พอป่วยแล้วก็จะไม่มีแรงนะคะ ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น การที่จะไปทำมาหากินก็ต้องหยุดงานบ่อยๆ แล้วทำให้ คนไทยหลายคนต้องเป็นหนี้ โดยไม่ ไม่รู้สาเหตุก็คือจากมนต์ดำตัวนี้นะคะ เป็นน้ำที่ราดตามถนน แล้วก็ผ่านไปสัมผัสไปนะคะ ป่วยนะคะ อันนี้ถามแล้วนะคะ ชัดเจนนะคะ ก็ เป็นการตัดกำลัง ตัดกำลังของคนไทยนะคะ จะต้องพะวักพะวงกับอาการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่เจอนะคะ ก็จะเป็นรุนแรงในกลางคืน แล้วก็วันพระนะคะ และส่วนใหญ่อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับกระดูกกล้ามเนื้อ ข้อเข่า ข้อขา หรือแน่นหายใจไม่ออกตามที่บอกนะคะ ก็ฝากครูบาอาจารย์นะคะ สาย มนต์ดำนะคะ แล้วก็ทหารสวรรค์หนูก็ไม่รู้ว่าใครจะมารับงานนี้ หนูก็ไม่กล้าขึ้นภาพและหนูเกรงใจ เมื่อเช้าก็คุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ทางช่อง YouTube ท่านก็อยากให้ขึ้นหน้าท่าน หนูก็เกรงใจ ก็ฝากทหารสวรรค์ด้วยนะคะ ก็ ถ้าเป็นไปได้นะ คนที่เข้ามาเมืองไทยมาอยู่แล้ว อยากให้มีการสาบานทุกคนนะคะ จับสาบาน แล้วก็ว่าจะไม่ทำร้ายคนไทยแบบนี้ จะไม่ประกาศเขตแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูมาชม อโหสิกรรม กายกรรม วจีกรรมที่ข้าพเจ้านำความลับของท่านมาเปิดเผยนะคะ อย่าเอากรรมกับข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าเลยนะคะ ขอให้สิ้นสุดกรรมนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกัน สวัสดีค่ะ